สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยรีวิวแบบละเอียดพร้อมข้อมูลจริงจากผู้ใช้จริง เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกซื้อรถยนต์ที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่กำลังเป็นกระแสในตลาดเมืองไทย และถือเป็นหมัดเด็ดของค่าย เอ็ม จี กับรุ่น เอ็ม จี สี่ Electric รถยนต์ที่ผสมผสานดีไซน์ความปลอดภัยและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าในงบประมาณที่จับต้องได้ เอ็ม จี สี่ Electric เป็นรถแฮชแบ็กไฟฟ้ารุ่นแรกที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มไฟฟ้าเฉพาะของ เอ็ม จี ที่ชื่อว่า Modular Scalable Platform หรือ เอ็ม เอส พี ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ จุดเด่นคือเรื่องของน้ำหนักที่เบา การกระจายน้ำหนักที่สมดุลและการควบคุมที่มั่นคง ดีไซน์ภายนอกของ เอ็ม จี สี่ Electric โดดเด่นมากๆ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวที่ให้ความรู้สึกทันสมัย ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเส้นแนวนอน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูสปอร์ต พร้อมเส้นสายที่เฉียบคมด้านข้างรถมีลายเส้นที่ช่วยเพิ่มมิติให้ตัวถังดูมีพลังและเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอด ด้านหลังของรถก็ไม่น้อยหน้าด้วยดีไซน์ไฟท้ายแบบเลดที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวกว้างของตัวรถทำให้ดูหรูหราและทันสมัยนอกจากนี้ยังมาพร้อมสปอยเลอร์หลังสองชั้น ช่วยเพิ่มแรงกดให้กับรถในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง และช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ด้วย ภายในห้องโดยสารของ เอ็ม จี สี่ Electric ได้รับการออกแบบอย่างเรียบหรูและทันสมัย พวงมาลัยทรงดีคัทพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายรวมถึงที่วางของและช่องชาร์จที่ออกแบบมาให้สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านขุมพลัง เอ็ม จี สี่ Electric มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยในประเทศไทยจะมีทั้งรุ่นแบตเตอรี่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยรุ่น หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง จะให้ระยะทางวิ่งสูงสุดประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น เอ็ม จี ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยโดย เอ็ม จี สี่ Electric มาพร้อมระบบความปลอดภัยมากมายเช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อปกป้องผู้โดยสารจากแรงกระแทก การขับขี่ของ เอ็ม จี สี่ Electric เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นระบบช่วงล่างแบบอิสระสี่ล้อให้การทรงตัวที่ดีเยี่ยมพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้การควบคุมที่สนุกและแม่นยำมากกว่ารถยนต์ทั่วไปในกลุ่มเดียวกัน อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco สำหรับประหยัดพลังงาน โหมด Normal สำหรับการใช้งานทั่วไป หรือโหมดสปอร์ตที่ให้การตอบสนองที่กระฉับกระเฉง ด้านการชาร์จไฟ เอ็ม จี สี่ Electric รองรับการชาร์จแบบเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียงประมาณ สามสิบห้า นาที และยังสามารถชาร์จแบบ เอ ซี ที่ใช้เวลาเต็มประมาณ หกถึงเก้า ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับรุ่นแบตเตอรี่และเครื่องชาร์จที่ใช้ ราคาจำหน่ายของ เอ็ม จี สี่ Electric ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่ามาก และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นใช้รถไฟฟ้า นอกจากนี้ เอ็ม จี ยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร และรับประกันรถยนต์ทั้งคัน ห้า ปีพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศอีกด้วย หลังจากที่เราได้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ เอ็ม จี สี่ Electric กันแล้วจะเห็นได้ว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากในตลาดรถไฟฟ้าประเทศไทย ด้วยราคาที่เข้าถึงได้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใคร เอ็ม จี สี่ Electric คือคำตอบของอนาคตแห่งการขับขี่ที่สะอาดและมีสไตล์ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือคำถามเกี่ยวกับ เอ็ม จี สี่ Electric อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทีมงาน MotorMotive ยินดีตอบทุกคำถาม และถ้าอยากเห็นเรานำรถรุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติม ก็บอกกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม MotorMotive แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ